แผนการตลาดRich129โปรโมชั่นตอนนี้สมัครสมาชิกฟรี ตำแหน่งทางธุรกิจจะมีทั้งหมด 5 แพ็กเกจให้เลือก สามารถซื้อสินค้าสะสมได้ไม่กำหนดระยะเวลา แพ็กเกจที่ 1 เมื่อซื้อสินค้าครบ 150 PV เป็นเงิน 375 บาท แพ็กเกจที่ 2 เมื่อซื้อสินค้าครบ 600 PV เป็นเงิน 1,500 บาท แพ็กเกจที่ 3 เมื่อซื้อสินค้าครบ 1,200 PV เป็นเงิน 3,000 บาท แพ็กเกจที่ 4 เมื่อซื้อสินค้าครบ 4,500 PV เป็นเงิน 11,250 บาท แพ็กเกจที่ 5 เมื่อซื้อสินค้าครบ 9,000 PV เป็นเงิน 22,500 บาท ช่องทางการสร้างรายได้ตามแผนการตลาดมี 4 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 โบนัสจากการแนะนำ 50% ช่องทางที่ 2 โบนัสบริหารทีมงาน 50% ช่องทางที่ 3 โบนัสเงินเพิ่มพิเศษ 2,000 ถึง 20,000 บาท ช่องทางที่ 4 โบนัสจากการซื้อซ้ำจากการหัก auto ship 10% การคิดคำนวณโบนัสค่าแนะนำ 50% ตัวอย่าง วันนี้ถ้าเราซื้อตำแหน่งทางธุรกิจเป็นแพ็กเกจที่ 1 เราไปแนะนำสมาชิกซื้อแพ็กเกจที่ 150 PV เราจะได้รับค่าแนะนำ 50% ของ PV จะได้รับโบนัส 75 บาท เราไปแนะนำสมาชิกซื้อแพ็กเกจที่ 2 600 PV จะได้รับโบนัส 300 บาท เราไปแนะนำสมาชิกซื้อแพ็กเกจที่ 3 1,200 PV จะได้รับโบนัส 600 บาท เราไปแนะนำสมาชิกซื้อแพ็กเกจที่ 4 4,500 PV จะได้รับโบนัส 2,250 บาท เราไปแนะนำสมาชิกซื้อแพ็กเกจที่ 5 9,000 PV จะได้รับโบนัส 4,500 บาท การคิดคำนวณโบนัสบริหารทีมงาน จะคำนวณจากทีมอ่อน 50% โดยตัวเราต้องสร้างทีมงานซ้ายและทีมงานขวา ตัวอย่าง ถ้าเราอยู่ตำแหน่งแพ็กเกจที่ 5 เราสร้างทีมงานซ้ายมียอดวันนี้สมัครสั่งซื้อรวมกันทั้งหมดขึ้นมา 100,000 PV และสร้างทีมงานด้านขวามียอดสมัครสั่งซื้อรวมกันขึ้นมา 30,000 PV บริษัทจะคำนวณ PV จากทีมอ่อน 50% จ่ายเป็นโบนัสคือ 30,000 PV คูณ 50% เรารับโบนัส 15,000 บาท โดยคะแนนทีมแข็งจะเก็บไว้ไม่ตัดทิ้ง ซึ่งโบนัสแต่ละแพ็กเกจจะมีเพดานการรับโบนัสต่อวันไม่เท่ากันดังนี้ แพ็กเกจที่ 1 รับโบนัสสูงสุด 500 บาทต่อวัน เดือนละ 15,000 บาท แพ็กเกจที่ 2 รับโบนัสสูงสุด 3,000 บาทต่อวัน เดือนละ 90,000 บาท แพ็กเกจที่ 3 รับโบนัสสูงสุด 6,000 บาทต่อวัน เดือนละ 180,000 บาท แพ็กเกจที่ 4 รับโบนัสสูงสุด 10,000 บาทต่อวัน เดือนละ 300,000 บาท แพ็กเกจที่ 5 รับโบนัสสูงสุด 15,000 บาทต่อวัน เดือนละ 450,000 บาท โบนัสเพิ่มพิเศษจะคำนวณจากรายได้ของโบนัสบริหารทีมที่ได้ในเดือนนั้นๆมาคำนวณจ่ายเพิ่มพิเศษให้ดังนี้ มีโบนัสจากบริหารทีมถึง 50,000 บาท รับเพิ่ม 2,000 บาท มีโบนัสจากบริหารทีมถึง 100,000 บาท รับเพิ่ม 5,000 บาท มีโบนัสจากบริหารทีมถึง 200,000 บาท รับเพิ่ม 10,000 บาท มีโบนัสจากบริหารทีมถึง 400,000 บาท รับเพิ่ม 20,000 บาท โบนัสช่องทางนี้จะคำนวณทุกสิ้นเดือน มาจ่ายทุกวันที่ 10 ของเดือนถัดไป โบนัสจากการบริโภคซ้ำจะหัก Auto Shift 10% ของโบนัสที่เกิดจากค่าแนะนำและค่าบริหารทีมที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือน การหักโบนัสนี้เพื่อเป็นการซื้อซ้ำที่จะสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องและมั่นคง เมื่อเราสร้างทีมงานให้เกิดรายได้ บริษัทจะหัก Auto Shift ตามรายได้ดังนี้ หากมีโบนัสในเดือนนั้นๆไม่เกิน 2,000 บาท จะได้รับโบนัสนี้ตามปกติ การหัก Auto Shift จะมี 3 ช่วงดังนี้ ช่วงที่ 1 เมื่อมีโบนัสจากค่าแนะนำและโบนัสบริหารทีมเกิน 2,000 บาทขึ้นไป ระบบจะเริ่มหัก Auto Shift 10% จนครบ 1,050 บาท ช่วงที่ 2 เมื่อมีโบนัสจากค่าแนะนำและโบนัสบริหารทีมเกิน 60,000 บาทขึ้นไป ระบบจะเริ่มหัก Auto Shift 10% จนครบ 1,050 บาท ช่วงที่ 3 เมื่อมีโบนัสจากค่าแนะนำและโบนัสบริหารทีมเกิน 150,000 บาทขึ้นไป ระบบจะเริ่มหัก Auto Shift 10% จนครบ 1,050 บาท ยอด Auto Shift 1,050 บาทนี้ เราจะได้รับผลิตภัณฑ์อินคาออยล์3ขวด 300 PV ซึ่ง PV ที่ได้รับจะไปคำนวณจ่ายโบนัส ค่าแนะนำและโบนัสบริหารทีมซ้ำในระบบตามแผนการตลาด